อันนี้ปุ๊กกี้ปวีนุช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลูกชายสองผัวหนึ่ง
ผัวก็อันหนึ่งก็ได้ผัวก็อันหนึ่งก็ได้
จริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือนี่มันอยู่ในประเทศไทยมานมนานยังฮะ
อืม
นานนะตั้งแต่พี่เด็กอะคิดดูว่านานไหมล่ะ
สองร้อยกว่าปี สองร้อยกว่าปี
ตายละ
เดี๋ยวดูขอตัวกันนะคะ
ชอบกินเส้นอะไร
เมื่อก่อนชอบกินเส้นเล็กค่ะแต่พอเริ่มแก่แล้วเคี้ยวไม่ค่อยกัดไม่ค่อยขาด
อืม
อ๋อเหรอคะคุณพี่
ก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่
เส้นเล็กยังกัดไม่ขาด
คุณพี่คุณพี่กัดไม่ขาดแล้วเหรอคะ
กัดเส้นเล็กไม่ค่อยขาดเพราะเขาชอบลวกให้มันหยุ่นๆนะคะ
เออเออ
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนมากินเส้นหมี่แทนนะคะ
อืมเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นติดคอแล้วเนี่ยเห็นไหม ฉันกินแล้วเงียบไปช่วยดูฉันด้วยนะฉันกินแล้วเงียบไปช่วยดูฉันด้วยนะ
น้องอลินน้องอลิน
คุณแม่ซ่ามากๆเลย ซ่ามากๆเลยคุณแม่
เพราะเล้งส่วนที่เรียกว่าเล้งเนี่ยมันเป็นกระดูกหมูที่เอาไว้ต้มน้ำซุป
มายังไงอ่ะ
อ่า
เคยซื้อไว้ตอนเช้าอ่ะ
แล้วเอาไว้กิน
ก็ใช่ใช่
อืม
อาหารเช้าเลยเหรอ
จบแล้ว จบแล้ว คิดว่าฉันจะตอบมุกให้งั้นเหรอ
ไม่ต้องออกมานะคนเนี้ย
กระดูกพวกนี้ถ้ากินหมดแล้วไม่ต้องทิ้งนะคะ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปร้อยเป็นสร้อย
โต๊ะที่เท่าไหร่นะต้องเขียนเองด้วยเหรอ
น่าจะเป็นละโต๊ะที่สี่
อ๋อเหรอ
สี่สี่เนี่ยเป๊ปซี่
อ๋อ อย่างนี้เฮ้ยมันเอาเลยเว้ย
ได้แล้วหนึ่งดอกสบายแล้วโอ้ นี่ได้เนื้อเยอะมากเลยสิ
นั่นสิฮะ
เนี่ยพอเราแกะไว้เพื่อนก็ชอบมาตักกิน
อ๋อไม่น่าในชามพี่ไม่เหลืออะไรเลย
ตัว
คือจริงๆแล้วการดูดลงไปมันดูไม่สุภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเป็นกระดูกแบบนี้ค่ะ
อืม
เหรอคะ
ให้ใช้การตอดเบาๆพอแบบจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเอาเล้งที่ยังไม่ได้ปรุง
อ่า
มาให้ปวีนุช
ปรุงซะหน่อย
แห้งนครแล้วก็เดี๋ยวให้เชฟป้อมเป็นคนชิมและวิจารณ์
ตื่นเต้นจังเลยอะค่ะจากนั้นเติม
อ่า ลองหยิบก่อนลองหยิบก่อน
น้ำพริกละกัน ไม่ใช่เหรอ
ก็มัน อ๋อ โอเค
แม่
นะครับ
เติมมะนาวเหรอ
นี่คิดว่ามันน่าจะใส่มะนาวได้เพื่อให้เช็คว่า
ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้วมันไม่ได้เดือด
อะไร
หนูก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้ว โอเ
แต่ยังไม่ได้
แต่
ค
ทำ
แต่อยากรู้ว่าก็จะรู้ไหม
ใส่
ใช่อ๋
จะทักขึ้นมาไหมว่า
เออ
อ
แบบ
ใช่เออ
การเทสเห็นไหม
เออจากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อย
นะครับ
อ่
โอเค
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ยเอาไงดีวะ
า
ดูคิ้วเชฟก่อนว่ากระตุกไหม น้ำตาลปุ๊บ
เฮ้ยดู ดูว่าถูกไม่ถูก
ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ช็อกหรือเปล่าช็อกหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่
ระวังระวัง คุณมั่นใจในอาหารจานนี้ของคุณไหม
อุ้ย
เออ
อร่อยด้วยขี้มือค่ะ
<laughs>
เล้งเปรี้ยวเยี่ยวราดค่ะ
เข้าไปแล้วค่ะ
อืม
เออ
เกือบดีอยากได้มะนาวอีก
โอ
อ่าเห็นไหมมันเป็นวิธี
เห็น้ไหม